คิดเลขไวหาเปอร์เซ็นต์ของตัวเลขลงท้าย 00 ทำอย่างไรมาดูกัน มีเลข 00 ใช่ไหมเนี่ย มี 00 นะตัด 0 2 ตัวออกไปก่อนเอาเนี่ยมาคูณเลยปุ๊บ2คูณกับ10ได้20จบนะฮะ ตัด 0 0 2ไปก่อนปุ๊บปุ๊บอ้าวเหลือ12คูณ5ตอบ60นะตัด 0 0ไปก่อน ตัวนี้ 2.5 ใช่ไหมเอาไปคูณกับ8ตอบแล้วครับก็กลายเป็นเท่าไหร่ฮะเท่าไหร่20นี่นะฮะต่อมาตัด0 0ไว้ก่อนอ้าวมันเป็นจุดนะฮะมันเป็นจุดนะ ก็เอา3คูณ9ได้27แต่มาบวกกับอะไรฮะนี่5 5คูณ9ได้45มีทศนิยม1ตำแหน่งบวกเข้าไปนั้นข้อนี้ตอบ 31.5 ไปนะถามว่าข้อนี้ตอบเท่าไหร่